นะคะ โดยอย่างที่ฉะเชิงเทราก็มีการปรับยุทธศาสตร์ค่ะ ในการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นเชื้อโควิด -19 แบบสายพันธุ์โอมิครอนนะคะ ถึงแม้อาการไม่รุนแรงแต่ก็สามารถติดเชื้อได้ง่าย ก็มีการเร่งตรวจอย่างรวดเร็ว ถ้าหากเจอเนี่ยนะคะ จะได้ยับยั้งการแพร่ระบาดอย่างทันท่วงทีค่ะ โดยคุณไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เป็นประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมอบหมายให้นายอำเภอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและสาธารณสุข ถ้าหากว่าพบผู้ติดเชื้อเนี่ยนะคะ จะต้องรีบสอบสวนโรคโดยทันที และในเรื่องอาการของผู้ติดเชื้อ ถ้าหากมีอาการเล็กน้อย ก็ให้ประเมินว่าสภาพที่พักเนี่ยเหมาะสมแก่การกักตัวหรือไม่ ถ้าประเมินแล้วไม่เหมาะก็จะต้องหาศูนย์พักคอยให้ แล้วก็เข้าระบบ มีการสั่งยา ส่งยาส่งอาหาร เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะคะ พร้อมกับกำชับศูนย์พักคอยใต้ร่มพระบารมีให้เตรียมความพร้อมในการรองรับผู้ติดเชื้อด้วยค่ะ และเนื่องจากตอนนี้เนี่ยนะคะ ประชาชนแน่นอนก็มักจะไปเลือกซื้อชุดตรวจ ATK มาตรวจกันเองนะคะ แล้วปัจจุบันก็มีการจำหน่ายชุดตรวจ ATK เนี่ยหลากหลายยี่ห้อหลายราคาค่ะ ก็จะมีทั้งแบบที่เป็นไม้ก้านแยงจมูก แล้วก็เป็นแบบใช้น้ำลายตรวจก็มีนะคะ ซึ่งนายแพทย์ศรีรักษ์ตั้งจิตธรรมนายแพทย์สสจ.จังหวัดฉะเชิงเทราคุณหมอก็แนะนำประชาชนนะคะว่าถ้าหากจะซื้อชุดตรวจ ATK มาตรวจเองที่บ้านเนี่ยก็ควรจะซื้อจากร้านขายยาที่มีเภสัชกรแนะนำแล้วก็ดูด้วยว่ามีเครื่องหมายอย.หรือเปล่านะคะ ส่วนสำหรับประชาชนที่ซื้อชุดตรวจ ATK ไปตรวจด้วยตัวเองเนี่ยแล้วพบว่าติดเชื้อขึ้น 2 ขีด ก็ขอให้รีบไปที่หน่วยรักษาพยาบาล หรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้าน เพื่อที่จะได้เข้าสู่ระบบแล้วก็รีบรักษา แต่ถ้าหากว่ามีอาการไม่มากนักเนี่ยนะคะเขาก็จะประเมินแล้วก็ให้พักรักษาตัวที่บ้าน แต่ถ้าประเมินดูแล้วบ้านพักไม่เหมาะสมในการกักตัวเลย ก็จะมีการรีบจัดหาศูนย์พักคอยให้ค่ะ ซึ่งจะใช้เวลาในการให้ยารักษาเนี่ย10 วันนะคะ พอหลังจาก 10 วันก็จะให้กลับบ้านมากักตัวเองอีก 4 วันเป็น 10 บวก 4 โดยประมาณนี้นะคะ ระยะเวลาประมาณนี้
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ ทุกคนก็ควรที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองด้วยการฉีดวัคซีนค่ะ
ค่ะ